ไขความลับเรื่องของต่อมเหม็นที่ก้นหมา เรื่องสำคัญที่หลายคนมองข้าม สังเกตไหมคะว่าบางครั้งน้องหมาชอบลากก้นไปบนพื้นหรือเลียก้นตัวเองบ่อยมาก นี่อาจเป็นสัญญาณจากต่อมเหม็นที่ก้นหมาที่หลายคนไม่รู้ค่ะ ต่อมเหม็นหรือ anal glands เป็นต่อมเล็กๆสองข้างอยู่ตรงตำแหน่ง 4 โมงกับ 8 โมงของทวารหนัก ต่อมนี้จะสร้างของเหลวที่มีกลิ่นเฉพาะตัวของน้องหมาแต่ละตัว ซึ่งใช้ในการสื่อสารกับสุนัขตัวอื่นค่ะ ปกติแล้วเมื่อน้องหมาขับถ่าย ต่อมจะบีบตัวเองและขับของเหลวออกมาพร้อมกับอุจจาระ แต่บางครั้งต่อมอาจอุดตันทำให้ของเหลวสะสมและทำให้น้องหมารู้สึกไม่สบายได้ค่ะ ลองสังเกตพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ 1. ลากก้นไปบนพื้นหรือที่เรียกกันว่า scooting น้องหมาพยายามบรรเทาอาการคันและไม่สบาย 2. เลียหรือกัดบริเวณก้นบ่อยมากจนบางครั้งอาจเกิดบาดแผล 3. กลิ่นเหม็นผิดปกติรอบบริเวณก้น กลิ่นจะแรงกว่าปกติมาก และ 4. มีการบวม แดง หรือมีหนองบริเวณทวารหนัก ถ้าเห็นอาการนี้ต้องรีบพาไปหาสัตวแพทย์ทันทีค่ะ แล้วเราจะดูแลได้ยังไงบ้าง 1. ให้อาหารที่มีใยอาหารเพียงพอ เพื่อให้อุจจาระแน่นพอที่จะกดต่อมขณะขับถ่าย ผักและฟักทองเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ 2. สังเกตอาการผิดปกติอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะสุนัขพันธุ์เล็ก เช่น ชิวาว่า ปั๊ก หรือสุนัขที่มีน้ำหนักเกิน จะมีปัญหาต่อมเหม็นได้ง่ายกว่าค่ะ 3. อย่าลองบีบต่อมเองที่บ้าน ถ้าทำไม่ถูกวิธีอาจทำให้เกิดการอักเสบหรือบาดเจ็บได้ ควรให้สัตวแพทย์หรือ groomer มืออาชีพดำเนินการค่ะ และ 4. หากน้องหมาของคุณมีอาการซ้ำบ่อย ควรพาไปตรวจเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง บางครั้งอาจต้องมีการบีบต่อมประจำทุก 1-2 เดือนค่ะ ข้อสำคัญที่ต้องจำไว้นะคะ ถ้าน้องหมามีไข้ เบื่อ อาเจียน หรือไม่ยอมให้แตะก้น นี่อาจเป็นสัญญาณว่าต่อมอักเสบหรือแตกแล้ว ต้องรีบพาไปพบสัตวแพทย์ทันทีเลยนะคะ ต่อมเหม็นเป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามแต่สำคัญมากต่อสุขภาพของน้องหมาเลยค่ะ การสังเกตอาการและดูแลอย่างถูกวิธีจะช่วยให้น้องหมาของคุณมีความสุขและสบายตัวมากขึ้น น้องหมาของคุณเคยมีปัญหาเรื่องต่อมเหม็นบ้างไหมคะ มาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ และอย่าลืมเซฟไว้เผื่อต้องใช้ด้วยนะคะ